ที่จะฆ่า สามี ทำไม ขอพระจอมพงทรงอภัยคงมีเรื่องอะไร ซ่อนเร้น
ก็เพราะชาติไพร ไอ้ผู้ผา มันคิดจะกล้า ฆ่ากู คงขาดสติ ลิเป็นศัตรู มันทำให้กู ตื่นเต้น
จริงเหรอพี่
กูหลงยกยอ ไอ้ทรยศ มึงมา ตัดบท ลำบากใจ คิดสนุก ถึงบุกตำหนักหรือวังยศศักดิ์ล้ำเส้น
หน้าบางหลังแบะ แพะรับบาปแล้วก้มกราบ บุษบง ชีวิตของกล่าว ถูกเผาเป็นผง ความดียังคง คงแผ่น สงสารประชาสาธุชน ต้องตกอยู่กับคน โกงชาติ ครอบครัวข้า ชะตาขาด ทั้งมวลญาติ คู่เข็น กล้าวมีที่พึ่ง เพียงหนึ่งเดียว ที่ยึดเหนี่ยว ดวงแดง แผ่นดินพ่อ แผ่นดินแม่ จากนี้ชื่อแสงคงเป็น ลิ้นนรกลุก องอาจ ให้จักรพรรดิ เอียงเอ็น
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านเพคะ ได้โปรดเมตตาผัวของหม่อมฉันด้วยเถิด ผัวของหม่อมฉันรับใช้ข้าราชการมานานนะ หม่อมฉัน หม่อมฉันเข้าข้างผัวตัวเองหม่อมฉันเชื่อว่าผัวตัวเองเป็นคนดีไม่คิดกบฏต่อแผ่นดินแน่นอนเพคะพระองค์ท่าน
เจ้ามีอะไรจะแก้ตัวบ้างไหมภูผา
พระทูลกระหม่อมเจ้าข้า ต่อองค์พระสยามเทวาธิราชพระผู้ทรงเป็นประธาน บุรพมหากษัตริย์ถ้วนทุกราชวงศ์ทุกพระองค์ นั้นได้ทรงสดับรับรู้ในวันที่ข้าพเจ้าถือนามพระพิคัสตยา ถวายสัตย์สาบานว่าจะจงรักภักดีตราบจนชีวิตจะหาไม่มีคิดคดทรยศต่อพระองค์ ขอจงเมตตาพิจารณาตามเหตุผลให้ชัดเจนเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ถึงจะแก้ตัวอย่างไร แต่ของกลางที่อยู่กับตัวเจ้า นั่นบ่งบอกแล้วว่า เจ้าคิดหักกิ่งโพมาลองนั่ง
จริงพระเจ้าค่ะ
คนที่คิดจะปลงพระชนองค์พระมหากษัตริย์ โทษนั้นมหันต์นัก ยากที่จะอภัยให้ได้ อมาตย์กำพล
รับเลยเก้า
ถอดยศหลวงภูผา ยึดเรือนประธาน แล้วไล่มันทั้งครอบครัวให้ออกไปนอกเมืองบัดเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
ฝ่าพระบาท โปรดพิจารณาด้วย
ไม่ได้มีความผิดอะไรแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ย
กับถูกถอดยศและเนรเทศ
โชคดี
ออกจากเมืองนะครับ
ไอ้หลวงผู้ผา
อ้าว ขอไลน์หน่อย
ไม่มี
เธออย่าโกหกพี่
หนูไม่เคยโกหกใคร
เธอมีลาย
ไม่มีลาย
พี่เห็นอยู่ว่าเธอมีลาย
มึงจะได้เห็นที่ไหนกูไม่เคยให้ใครดู
ก็มึงนั่งเยี่ยวอยู่ที่ไหลายแต่ก็กกตูดจะหน้าท้อง
ลายกันแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะจะรังเกียจไหมเนี่ยเดี๋ยวลิเกเลิกกลับบ้านกับพี่
อุ๊ย
เดี๋ยวพี่ให้สามพันคืนนี้ไปนอนกับพี่เลย
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงไม่โกหกใครหรอก
ไปนอนกับพี่เหรอแล้วพี่ทำไงมั่งอะ
พี่ให้สามพันเดี๋ยวเธอไปนอนกับพี่แต่ว่าพี่ซาดิสไม่เหมือนผู้ชายคนอื่น
ยังไงอะ
ก่อนจะมีอะไรกันนะพี่ต้องเตะต้องต่อยต้องกระทืบเธอก่อน
อุ๊ยแล้วนานไหมอะ
ก็จนกว่ามึงจะคืนสามพันกูอ่ะ
มันจะชวนกูไปทำไมอะ
โอ้พี่ชอบอย่างนี้ เอ๊ะ
อะไรคะ
ทานข้าวหรือยัง
หนูละคะ
ครับ
ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ
โอ้อีเหี้ยรูปร่างมันอิ่มมาแล้ว
อะไรเนี่ย
เออเอ้ยไอ้ไอ้
อะไร อะไรกันอะไรกัน
ขอ ขอขอแรงหน่อย
อะไรอ่ะ
กูแปลกอะเกิดมาอาภัพ
เป็นไรวะ
รูปร่างหล่อยอมรับอันนี้ผมรูปร่างดีอันนี้ยอมรับจริงๆเพราะมันประจักษ์แก่สายตากับท่านผู้ชมแล้วผมรูปร่างสวยรูปร่างดีรูปร่าง
เออ เออ บ้านหนึ่งไม่มีกระจกเหรอวะ
ทุบแตกหมด
แล้วไม่เอากะลาตักน้ำมาส่องอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมาเออ จะอาศัยเสียงมึงมึงเสียงดีแต่รูปร่างหมาไม่รับประทาน
โอเคเพื่อน
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเหลือได้
ใช่เอาเสียงมึงแต่เอารูปร่างกูเดี๋ยวกูทำปากพังงาพังงามึงร้องเพลง
เออ ลิปซิงค์
นั่นแหละ
จีบสาว
จะจีบเขาเนี่ย
โอเคเลย
เออเออขอแรงหน่อย
เอาเพลงแบบไหนแนวไหน
ซึ้งซึ้งเนี่ย
ซึ้งซึ้ง
ซึ้งซึ้งให้ผู้หญิงซึ้งซึ้ง
โอ้โหซึ้งซึ้งเลยนะ
ฟังแล้วน้ำตาไหลไปเลย
ได้เลยเพื่อนอ่ะร้องเลย
ซึ้งซึ้งไปเลย
เออลองบูมร้องมึงขมิบปากไปแล้วอย่าง
คำพังงาไปกระพริบกระพริบปาก
เฮ้ย ซึ้งซึ้งนะ
เออ
เห็นร่างการดา น้ำตาพี่หล่น แววตา ลายพลางมืดมน น้ำตามันล้น เอ่อไหล เตี้ยจากไปแล้วทิ้ง ยาวที่สวาลัย
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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  อีเหี้ยนี่เขาก็ยืนอยู่เนี่ยเขาจากไปไหน
บอกเพลงซึ้งซึ้ง
มึงร้องไม่เข้ากับเนื้อเพลงหมายถึงว่าเออรักจะใส่คาถาเป่าอะไรอย่างนี้
อ๋อเอาแนวนี้เหรอ
หายใจไม่ออก
เออ
ได้เอาใหม่เอาใหม่
เลยกู
ไอ้ห่า
โอ้
เฮ้ย มึงไม่อมนานจังอ่ะ มึงไม่ต้องอมลึกไอ้ห่าเดี๋ยวอ้วก
อ๋อ
อมนิดเดียว
กูกูไม่เก่งก็ต้องอมน้อยๆ
เอออมไม่จะไปอมลึกมึงไม่เก่งมึงก็ต้องอมน้อยๆอม อย่าไปอมลึกอมนิดนิดอย่าไปออก
เอา
ใช่เปล่า
นิดเดียวนะ
อมนิดเดียว
อม
มึงก็น้อยไอ้หาตะคุบอมไม่ทัน
มึงเอาไงแน่เนี่ย
เอาพอดีพอดี
โอ้
อุ้ยเสียงเพราะ
จะเสกคาถา มหารวย
ร้อง
โดนหัวใจคนสวยให้ มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอก
ไม่เป็นไร
เอ๊ะขอแห้งก่อนเดี๋ยวกินน้ำแป๊บ
ฮะ เดี๋ยวมา
ไปไหนคะพี่ไปไหน
คอแห้งเดี๋ยวกินน้ำก่อน
อุ้ยพี่นี่เนาะ
เสียงดีจังเลย
อุ้ยนี่แฟนหม่อมฉันใช่ไหมคะ
อีกคนหนึ่งแฟนเรานะ
เดี๋ยวหม่อมฉันแฟนหม่อมฉันร้องเพลง
จะเสก
ฟันหน้าเพื่อเป็นการสั่งสอนไปพะยะค่ะ
ดีแล้ว ที่โอรสเดชพบกับพระอนุชา
พะยะค่ะ
มีฝีมือติดตัวมา ทำให้พวกโจรต้องเข็ดหลาบไปเออมาถึงเมืองแล้วก็จะแนะนำให้รู้จักคู่มั่นนะ
พะยะค่ะ
นี่คือคู่มั่นปานละพีของเจ้า
ถวายบังคมเพคะ
ส่วนราชธิดาองค์เล็กนามว่าขวัญนภาผู้นั้น
ถวายบังคมเพคะ
และราชธิดาองค์โตคือมณีอัมพันธ์ผู้นี้
ถวายบังคมเพคะ
เมื่อเห็นหน้ามณีอัมพันธ์นะครับ
คนนี้ชื่ออะไรพะยะค่ะ
ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนใจ จากปานรพีพระคู่มั่น
รักพิษพัน ปานระพีโฟกัส มณี อัมพันธ์
เป็นอะไร
แอบชำเลือง พ่อเมืองคูมัน พระเอกก็พัน อายมวน มณีจ๋า น่ารักจัง รอยยิ้มเธอช่าง รันจวน
คนนี้ชื่ออะไรพะยะค่ะ ชื่อหมูเด้งหมูเด้งเหรอพะยะค่ะ
ต้องซ่อนความลับเสียให้ ลึกๆเก็บความรู้ สึก หลงรัก มัน น้องเจ้า เราประจักษ์ได้แต่ แอบรักละลวน เมื่อได้พบพานกับท่านพี่ นี่หรือ ผู้มีผู้มัน จะแต่งยังไง ให้งงงัน เพราะหัวใจฉัน สงวน อยากเก็บความรักที่มากล้น เอาไว้ ให้คน คู่ควร
วันนี้เราทุกคนตั้งใจว่า จะไปสักการะศาลหลักเมืองเมื่อโอรสเสด็จมาก็ขอเชิญไปร่วมพิธีด้วยกันละกัน
พิธีสำคัญเช่นนี้ถือว่าเป็นเกียรติยิ่งนักพะยะค่ะขอตามไปด้วยพะยะค่ะ
อมาตย์กำพล
พระเจ้าค่ะ
เคลื่อน
ไป
ขบวน
หมูเด้งไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไปไป
ถ้าต้มน้ำจะบวมขนาดไหนเนี่ยหมูเด้งตัวเนี้ย
พากันไป สักการะบูชา